ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีค่ะ ฟุตบอลถือเป็นกีฬายอดนิยมของเด็กๆ และคนในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้ และฟุตบอลยังช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรง และยังเป็นสื่อกลางในการสร้างสัมพันธ์อันดี ระหว่างชาวไทยพุทธ และชาวไทยมุสลิมอีกด้วยค่ะ ใครจะคิดว่ากีฬาฟุตบอลลูกกลมๆ ที่ต้องใช้สมาธิและความสามัคคีในการเล่นนั้น จะกลายเป็นกีฬาที่สร้างมิตรภาพ และสร้างโอกาสให้กับคนในชุมชนต่างศาสนา ได้มีกิจกรรมทำร่วมกัน เหมือนอย่างที่พี่อาลีปอจิ จังหวัดนราธิวาสก็เป็นหนึ่งในคนที่รัก และชื่นชอบกีฬาฟุตบอลมาตั้งแต่เด็ก ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจฝึกซ้อมทำให้พี่อาลีปอจิ ได้มีโอกาสมายืนเป็นนักกีฬาฟุตบอลแถวหน้าของทีมแบงคอกยูไนเต็ดค่ะ
ชื่ออาลีฟปอจิเล่นตำแหน่งตรงกลางทีมสโมสรแบงคอกยูไนเต็ดครับ
ถ้าน้องๆ อยากจะประสบความสำเร็จเหมือนพี่อาลีฟโดยเฉพาะน้องๆ ที่อยู่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ต้องทำอย่างไรบ้างคะ
ถ้าน้องๆอยากจะเล่นฟุตบอลผมแนะนำ ขอให้น้องเขาตั้งใจและมุ่งมั่นครับ
ค่ะ และพี่อาลีฟคิดว่าการเล่นกีฬาฟุตบอลจะช่วยแก้ไขปัญหา3จังหวัดชายแดนใต้ได้อย่างไรคะ
มันเป็นสิ่งที่ดีครับฟุตบอลในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เขาชื่นชอบเป็นอย่างมากและเป็นสิ่งที่ ดีเลยที่ฟุตบอลมีเพื่อเขา เพราะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เขาไม่มีอะไรให้ดูไม่มีอะไรให้ทำ มีแต่ฟุตบอลสักวันหนึ่งผมว่าความสามัคคี ฟุตบอลนี่แหละจะทำให้ความสามัคคีของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้กลับมาอีกครั้งครับ
ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์ความไม่สงบมากแค่ไหน แต่คนในพื้นที่3จังหวัดชายแดนใต้ ก็ยังมีความสามัคคีออกมาให้เห็นกัน จากกีฬาที่พวกเขาชื่นชอบ อย่างเช่นกีฬาฟุตบอลเป็นต้นค่ะ น้องอุ้ม ธนชาพันโกศล ผู้สื่อข่าวอาสาเด็กคิดเด็กทำ รายงานค่ะ